ไอ้พวกเขาหาดูได้กันหน่อยไหมมันเต็มแล้ว
ก็ออกอากาศด้วยนะ
นี่สรุปสายวิดีโอ วิดีโอเหรอ
วิดีโอ
เนี่ยผมนึกว่าที่ท่านเต้นรำท่าเต้นเหมือนเหมือนเลยใครอยู่ใครอยู่ท่าเต้น
แล้ววิดีโอครับวิดีโอ
วิดีโอยิ้มได้ฮะยิ้มได้
เลยจอดอยู่เฉย
แล้วก็จะมีการตัดต่อนะหลังจากนี้นะ
อาจจะมี background เป็นสีอื่น
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เอาหน้าพิสิทธิ์ไปใส่
สวัสดีครับ
นี่เห่านี่เห่า
สวัสดีครับ
นี่เห่านี่เห่า
อาเจียเห่า
ขอโทษนะเปิดพี่เปิดกล้องกล้องหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิมีมีฟิล์มหรือเปล่ากัน
ก็เห็นเงียบๆเลย
เงียบๆหน้าเนี่ยข้างเลย
ใช่
แต่ดูภาพ
ไม่ใช่ไม่ใช่พอเอาหน้าเราแล้วไปถอดเสื้อออกเกงออกเลย
เออไม่มีเสียงเลยเสียงแบบเงียบเงียบอะไรเงี้ย
ไม่ใช่มีแต่หน้าเรา
ไม่จำเป็นผมไม่ไปตัดต่อ
นี่นี่ไงสองนิ้วเหรอกี่นิ้ว
โอเค
อันดามันไม่สนุก
พอละพอละ พอละพอละ พอแล้ว